คลิปนี้ถึงจันสีค่ะ ถึงคุณจะบอกว่าไม่สนใจช่องเล็กช่องน้อย นะคะช่องกระจอกงอกง่อยหรือว่า ใครก็ตามสนใจเฉพาะตัวหลักๆนะคะ ดิฉันก็จะขอฝากไว้นะคะ การที่คุณออกมาเปรียบเทียบ สาวิตรีว่าต้องไปซื้อข้าวเซเว่นกินนะคะในขณะที่พี่น้องคนอื่นนั่งกินข้าวกับพ่อแม่ แล้วก็ทำกับข้าวกินกันอย่างมีความสุข อ่า ดิฉันสงสัยว่าคุณพูดเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะ เอ่อไกล่เกลี่ยอารมณ์มารวยให้ครอบครัวเขาดีกันเหรอคะหรือเปรียบเทียบให้สาวิตรีรู้สึกว่าจะต้องเอ่อเดินเข้าหาครอบครัว จุดประสงค์คุณที่แท้จริงคืออะไรคะ คุณต้องมองในโลกแห่งความจริงนะคะดิฉันไม่ได้เคยต้องการที่ให้ครอบครัวเขาทะเลาะกันแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีปัญหากันอยู่นะคะพี่น้องทางฝั่งนู้นก็ติสาวิตรีมาสาวิตรีก็โต้ตอบกลับในส่วนที่เธอคิดว่า เ, เธอไม่ได้รับความเป็นธรรมเธอก็อธิบายไป นะคะแล้วมีคดีแพะมีหลายๆเรื่องอยู่ระหว่างกลาง นะคะสถานการณ์ตอนนี้ ปากเราทุกคนที่อยู่รอบนอกอะเราจะพูดอย่างนู้นพูดอย่างนี้ก็ได้แต่ในความเป็นจริงเขากำลังมีปัญหากันอยู่ นะคะไอการที่คุณหยิบยกมาพูดเนี่ย ว่าโอ้โหครอบครัวทางนี้มีความสุขเหลือเกินอยู่กับพ่อแม่ในขณะที่สาวิตรีต้องกินข้าวคนเดียวโดดเดี่ยว คุณพูดเพื่ออะไรคะ ในขณะที่คุณรู้อยู่ว่าเขากำลังมีปัญหากันอยู่ นะคะ คุณจันสี ดิฉันอยากให้คุณมองในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ให้สมมุติง่ายๆชัดๆคือ มือเราเนี่ยถ้ามีถ่านร้อนๆอยู่นะคะ เหมือนกำลังมีคดีแพะเหมือนกำลังทะเลาะกันอยู่ร้อนๆอยู่ในมือเนี่ยเราสามารถจะเอาฝ่ามืออีกฝ่ามือมาประกบกันทันทีได้ไหมคะ มันไม่ได้หรอกค่ะ เราจะต้อง ปัดถ่านที่มันร้อนอยู่ในมือข้างหนึ่งออกก่อน ก่อนที่เราจะเอามือสองมือมาประกบมาประสานกัน นะคะ นี่คือความเป็นจริงค่ะ ดังนั้นเวลาเราจะพูดอะไรอ่ะให้มันอยู่ใน ความเป็นจริงนะคะและอีกเรื่องหนึ่งคือว่าการที่จะเรียกคนอื่นนะคะดูถูกคนอื่นใช้คำพูดที่ดูถูกแม้จะไม่ใช่คำ หยาบคายนะคะ ชนกลุ่มน้อยชนกลุ่มน้อยนะคะ โดยปกติเนี่ยการที่เราเลือกที่จะใช้คำพูดเหยียดหยามดูถูก นะคะทำให้คนอื่น คิดว่าคนอื่นจะเจ็บปวดด้วยการใช้คำพูดนะคะ มันคือวิธีการสุดท้ายที่คนไม่สามารถที่จะหาวิธีการหรือเหตุผลอื่นที่จะ ไปโต้ตอบได้จึงจำเป็นต้องเลือกวิธีการใช้คำพูด ดูถูกเหยียดหยามนะคะด้อยค่าคนอื่น นั่นคือเป็นวิธีที่คนเลือกนะคะโดยปกติถ้าพวกที่ มีความรู้มีความสามารถมีการศึกษาแล้วก็ทำงาน อยู่ในระดับ บริหารที่คนหลายคนชอบอวดอ้างว่าเป็นผู้จัดการเป็น ซี อี โอ เป็นอะไรก็ตาม คนเหล่านี้เนี่ยมักจะมีวุฒิภาวะดีพอนะคะ แล้วก็จะไม่ใช้วิธีการดูถูกเหยียดหยามคน หรือเหยียดหยามลูกน้องอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหัวหน้า เวลาลูกน้องทำผิดเนี่ย คุณจะใช้คำพูดดูถูกเหยียดหยาม มันไม่ใช่เป็นแรงบันดาลใจหรือ เป็นกำลังใจที่ลูกน้องอยากที่จะแก้ไขนะคะ ดังนั้นเนี่ย คำพูดดูถูกเหยียดหยามคน ไม่น่าจะใช้ใช่ส่วนประกอบของ พวกที่เป็นผู้รู้แล้วก็อยู่ในตำแหน่งการศึกษาหน้าที่การงานที่ดีเลือกใช้กันนะคะ การพูดถึงชนกลุ่มน้อยชนกลุ่มน้อยดูถูกอยู่เสมอนะคะ ระวังนะคะ สักวันหนึ่ง ใครบางคนอาจจะกลายเป็นชนกลุ่มน้อยซะเอง